เรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีซึ่งตอนนี้ก็มีความชัดเจนว่าพรรครัฐบาลเดิม
ยังอยู่
น่าน่าจะอยู่กันครบใช่ไหมน้องพิมพ์ยังอยู่กันครบนะฮะแล้วก็เลยนำสู่หน้าปกของเราครับด้านได้อายอดอันนี้เราไม่ได้ว่าใครนะแต่เรามองในภาพรวมของการเมืองเราเห็นแล้วว่าพรรคที่ถูกกดดันว่าถอนตัวเถอะถอนตัวเถอะแต่เมื่อถอนตัวแล้ว
ยังอยู่ <chuckles> อืม
กระบวนการทางการเมืองยังไงต่อบางคนบางพรรคก็อาจมีมิติในการเรียกว่าตัดสินใจ
อืม ใช่ค่ะ
ที่นอกเหนือจากเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ จิตวิญญาณคอนเซปต์ของพรรคอาจจะคิดอะไรมากกว่านั้นนำไปสู่เรื่องของการที่จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีขึ้นนะครับแต่ว่าการปรับครม.ในครั้งนี้จะมีอายุสั้นหรือยาวเรายังตอบไม่ได้
อืม ต้องลุ้น
ต้องลุ้น
ต้องลุ้น เดี๋ยวดูโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่แล้วเดี๋ยวอาจจะทำนายสถานการณ์การเมืองได้ง่ายขึ้นพี่ก้อม
ใช่ คือจากนี้เราต้องเกาะติดกันอย่างให้ชัดเจนนะครับว่าครม.เนี่ยชื่อเนี่ยคาดว่าสัปดาห์นี้เนี่ยต้องรู้และต้องมีการประกาศเรียบร้อยแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่ต้องจับตาอันดับแรกก่อนซึ่งถือว่าเป็นจุดที่จะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของการประชุมของศาลรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยมีรายงานจากศาลรัฐธรรมนูญนะครับออกมาชัดเจนว่าทางสำนักงานเลขาธิการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีการแจ้งตารางการนัดประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครั้งล่าสุดนะซึ่งตอนนี้มีการปรับนะบอกว่าจะมีการนัดประชุมในวันอังคารที่หนึ่งกรกฎาคมซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับอาจจะอาจจะนะยังไม่ได้ยืนยัน
อืม อืม
อาจจะมีวาระนะฮะเรื่องที่ประชุมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาและลงมติในคำร้องของที่กลุ่มสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับที่นำโดยพลเอกสวัสดิ์ทัศนาที่มีการร่วมกันยื่นคำร้องนะครับขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสามประกอบมาตราแปดสิบสองให้ความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยสิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้าหรือไม่ครับจากกรณีอะไรจากกรณีคลิปเสียงหลุดนะระหว่างการสนทนาของท่านนายกแพทองธารกับสมเด็จฮุนเซนนะครับรวมถึงในคำร้องดังกล่าวเนี่ยยังมีการขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องครับหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบสองวรรคสองของพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิธีวิทยาขออภัยฮะว่าด้วยวิธีการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดสิบเอ็ดนะครับประกอบข้อกำหนดของศาลรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับข้อสี่สิบวงเล็บแปดซึ่งหมายความว่าไงถ้า
ใช่
ท่านนายกถูกคำสั่งของศาลเนี่ยให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับก็จะกลายเป็นคล้ายๆเคสของบิ๊กตู่คราวนั้น
อืม ใช่ๆต้องหยุด
ที่จะให้รองนายกมีการทำหน้าที่รักษาการไปนะฮะเพราะจนกว่าศาลท่านจะตัดสินนะนะซึ่งถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ถ้ามีคำสั่งอะไรออกมาก็ตามทีและมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะฮะคนที่จะมาบริหารประเทศต่อก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะฮะที่คาดว่าที่ตามข่าวเนี่ยคือเป็นรองนายกอันดับหนึ่งตอนนี้ทำหน้าที่ในการแบ่งงานเนี่ยดูแลกระทรวงมหาดไทยแล้วด้วยนะครับ
อืม อืม ใช่ค่ะ รองนายก ใช่
ขณะเดียวกันมีเกร็ดนิดนึงอยากมาฝากท่านผู้ชมฮะเขาบอกว่าในส่วนของ เอ่อเขาเรียกนายกรัฐมนตรีของฝั่งของพรรคเพื่อไทยพรรคไทยรักไทยพรรค
อืม อืม
อะไรก็ตามพลังประชาชนก็ตามเนี่ยเขาบอกในเครือข่ายของคุณทักษิณชินวัตรแล้วกัน
อ่า
คือถูกศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสั่งให้พ้นตำแหน่งนายกเนี่ยไปถึงสี่คนแล้วนะฮะ
อ่า
คือใครบ้าง คุณสมัครสุนทรเวชครับสมัยเป็นพรรคพลังประชาชนนะคดีชิมไปบ่นไปนะครับคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ครับสมัยเป็นพรรคพลังประชาชนขออภัยพรรคพลังประชาชนในคดียุบพรรคครับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีย้ายคุณถวิลเปลี่ยนศรีจากเลขาธิการสมชนะครับและล่าสุดก็คือคุณเศรษฐาทวีสินในคดีในการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่คือสี่ท่านที่เรียกว่าถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้ออกจากตำแหน่งนะฮะแล้วก็ต้องมารอดูว่าคุณนุ้งอิงจะเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคนที่ห้า
อืม ใช่ค่ะ อืม
ของเครือข่ายนี้หรือไม่ที่จะโดนคำสั่งจากทางการปฏิบัติหน้าที่เรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะอืม
อืม ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อยู่พี่ก้องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ครับ
ขณะที่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมวันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะมีการนัดประชุมของนายกอิงที่เรียกพรรคร่วมรัฐบาลรวมถึงเลขาธิการพรรค
ครับ ก็คือจะมีหัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรค่ไปร่วมประชุม
แต่ละพรรค ใช ใช่เข้าร่วมประชุม ซึ่งแม้ว่าจะระบุก่อนหน้าว่าไม่มีการคุยเรื่องเก้าอี้แปดตำแหน่งที่ว่างลงภายหลังพรรคภูมิใจไทยถอนตัว
ครับ
แต่มันก็มี หลายข้อสังเกตค่ะ เพราะว่า มีรายงานว่าคุณแพทองธารนะคะ มีการอธิบายถึงความจำเป็นที่จะต้องขอตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคืนจากพรรคภูมิใจไทยค่ะ เนื่องจาก รัฐบาลจำเป็นต้องเดินหน้าในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ อย่างเรื่องปัญหาความมั่นคง เศรษฐกิจปากท้อง แล้วก็เน้นย้ำกับพรรคร่วมรัฐบาลค่ะ ว่าเรามีจุดยืนที่จะหลีกเลี่ยงการปะทะค่ะ แล้วก็ภายหลังจากที่ประชุมเสร็จ
ครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าวเนี่ยมีการติดตามกันตั้งแต่ช่วงเช้าเหมือน เหมือนหนูถ้าจำไม่ผิดจะมีผู้สื่อข่าวไปรอกันหน้าโรงแรม โรงแรมโรสวูดใช่
รถบูด
ซึ่งเป็นโรงแรมของคุณเอมพินทองทานะคะ
ครับ
พี่สาวของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ช่วงเที่ยงเลย
ครับ
พอตอนแรกมีกระแสข่าวว่าจะประชุมกันช่วงบ่ายสอง แต่เหมือนรถนายกรัฐมนตรีเข้ามาก่อนเวลาบ่ายสอง สักพักหนึ่งอาจจะ น่าจะประมาณบ่ายโมงค่ะพี่ก้อง
ครับ
ซึ่งภายหลังหารือกันเสร็จเนี่ยค่ะ นายกรัฐมนตรีมีการเผยแพร่ภาพออกมานะคะ แล้วก็มีแคปชั่นใจความสำคัญคือ
เดินหน้าต่อไหม
ใช่เดินหน้าต่อแล้วก็เน้นย้ำว่าประเทศชาติต้องเดินไปข้างหน้าสามัคคีประเทศไทยรวมพลังผลักดันนโยบายแก้ไขปัญหาเพื่อประชาชนพร้อมกันนี้ค่ะยังขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารพรรคและสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาลทุกท่านที่มีมติและประกาศแนวทางสนับสนุนรัฐบาลเพื่อร่วมกันสร้างเสถียรภาพทางการเมืองค่ะ
ครับ
เพื่อรับมือต่อสถานการณ์ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติจากภายนอกรวมทั้งขับเคลื่อนนโยบายแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนด้วยค่ะ พร้อมกันนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่ารัฐบาลกับกองทัพมีจุดยืนร่วมกันค่ะยืนยันในหลักการประชาธิปไตยปฏิบัติตามบทบาทของ รัฐธรรมนูญและก็รวมพลังสามัคคีมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพรรคร่วมรัฐบาลซึ่งหมุดหมายสำคัญในการผนึกกำลังกันในครั้งนี้นะคะเพื่อให้คนไทยก้าวผ่านสถานการณ์อ่อนไหวด้วยความมั่นคงและประสบผลสำเร็จในการปกป้องอธิปไตยไทยค่ะทำรงไว้ซึ่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของประเทศชาติและประชาชน
อ่า
โดยเน้นย้ำเป็นข้อความสำคัญเลยพี่ก้องว่า
ครับ
ดิฉันเชื่อมั่นว่าไม่มีภัยคุกคามใดจะเหนือกว่าพลังสามัคคีของคนไทยรัฐบาลของเราจะแบ่งจะทำงานหนักร่วมกันด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อประเทศไทยค่ะ
ครับก็เห็นชัดเจนนายกพูดอย่างนี้แล้วก็มีภาพพรรคเพื่อไทยก็มีการโพส่ต์ภาพเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าตอนนี้อย่างไรก็ตามน่าจะไม่มีพรรคไหนมาถอนตัวแล้วรวมถึงทางรวมไทยสร้างชาติเองซึ่งมีแสงกดดันมากมายแต่ก็น่าจะอยู่ในคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ด้วยทีนี้
นายก ใช ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เรามาดูโผที่ทางไทยโพสต์มีการทำกันมานะฮะเขาบอกว่าโผล่าสุดเลยนะครับความคืบหน้าครม.ล่าสุดก็มีชื่อของพลเอกณัฐพงษ์นาคพาณิชย์นะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมาเป็นลุ้นนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการจากตำแหน่งเดิมคือรัฐมนตรีช่วยนะครับแล้วก็มีชื่อของพลเอกสุนัยประภูชเนนะครับอดีตผบ.หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษอดีตผู้ช่วยบัญชาการทหารบกก็มีโอกาสลุ้นตำแหน่งเก้าอี้กลาโหมเช่นเดียวกันขณะที่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งกำลังทำงานอยู่เนี่ยอาจจะนะอาจจะไม่ได้ยืนยันนะครับตัวคุณภูมิธรรมอาจจะถูกโยกไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เพราะล่าสุดในการเซ็นอำนาจแบ่งแบ่งงานนายกรองนายกเนี่ย
อืม อืม ใช่ในกำกับดูแลคุณภูมิธรรม
คุณภูมิธรรมก็ได้ดูกระทรวงมหาดไทยแทนคุณอนุทินด้วยนะฮะส่วนคุณประเสริฐจันทรรวงทองครับรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
ใช่ค่ะ
ดี อี เอส เนี่ยซึ่งเดิมทีเนี่ยมีข่าวว่าเป็นตัวเต็งกระทรวงมหาดไทยแต่ว่าจากโผของเราเนี่ยจะเป็นคาดว่าจะถูกโยกเป็น
อืม แรงงาน
ตำแหน่งแรงงานแทนนะฮะส่วนตำแหน่งรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ
ดี อี เอส เนี่ยอาจจะเป็นชื่อของคุณจักรพงษ์แสงมณีนะฮะ
อืม
ซึ่งเดิมก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของสมัยคุณเศรษฐา
ใช่
ก็จะเป็นตัวเต็งมานั่งเก้าอี้รมว ดี เอส แทนนะครับนอกจากนี้ยังมีชื่อของคุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์ครับจะเข้ามานั่งเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
อืม
ส่วนพรรคกล้าธรรมฮะโอเคจะมีการได้กระทรวงใหม่เพิ่มนะครับจะมีการขยับคุณนรมนภินโยสินวัฒน์ครับไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับและให้คุณอรรถกรศิริลัทธยากรนะครับมาเป็น
อืม
รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์แทนซึ่งคุณอรรถกรก็เคยเป็นรัฐมนตรีช่วยมาก่อน
ใช่ค่ะ
นะและนอกจากนี้ยังมีชื่อของอดีตนะฮะคุณเด็กคุณหญิงหน่อยฮะ <laughs> นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพนะครับซึ่งตอนนี้ดำรงตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์พรรคเนี่ย ที่ของพรรคกล้าธรรมนะฮะ
ใช่
มีชื่อเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการนะครับส่วนพรรคประชาธิปัตย์เองฮะคุณเดชอิศขาวทองนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะถูกโยกไปนั่งเป็นเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยส่วนโควต้าเพิ่มอีกหนึ่งที่นั่งก็มีชื่อของคุณชัยชนะเดชเดโชนะครับซึ่งก็มีชื่อเป็นตำแหน่งเดิมคุณเดชอิศคือเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเหมือนเดิมนะครับส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาครับบอกล่าสุดเนี่ยคุณวราวุฒิยังนั่งตำแหน่งเดิมนะแต่ได้เพิ่มหนึ่งโควต้ารัฐมนตรีช่วยซึ่งก็แว่วๆมาที่พี่สำราญให้พูดไว้นะครับคุณประภัสโพธสุทนครับเลขาธิการพรรคอาจจะได้นั่งโควต้ารัฐมนตรีช่วยนะฮะส่วนเดียวกันครับมีชื่อของคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ครับ
อืม อืม
ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับจะมาดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นตำแหน่งของอ่าเขาเรียกว่ารวมไทยสร้างชาติของฟากหนึ่ง
อืมใช่
ฟากเสี่ยเฮงหรือเปล่าพรรคโอกาสใหม่อะไรเนี่ยที่ยังไม่มีนะฮะ <laughs> ก็แต่ว่าส่วนอื่นๆของรวมไทยสร้างชาติยังอยู่เหมือนเดิมนี่คือโผของไทยโพสต์ที่มีการรวบรวมกันมานะฮะก็ยังไม่ได้
อืม
confirm นะว่าโผนี้ถูกต้องหรือไม่นะฮะ
ใช่
นะฮะขณะเดียวกัน หลังจากที่มีเรื่องของการเกลี่ยตำแหน่งเก้าอี้กันนะครับด้านของอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลเองนะครับเลขาธิการคณะก้าวหน้าวันนี้โพสต์ข้อความลงบนโซเชียลมีเดียของตัวเองเช่นเดิมก็ระบุนะครับว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วว่านายกไม่มีการยุบสภาไม่ลาออกแต่มีการปรับคณะรัฐมนตรีแล้วก็ให้นักการเมืองที่บอกว่าคุณอาจารย์ปิยบุตรเขาย้ำเลยนะว่ารักชาติจนน้ำลายไหลเนี่ยได้มีโอกาสแย่งและต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีกันและอาจจะมีการขโมยสสจากพรรคฝ่ายค้านเข้ามาแบบไม่ถาวรนะครับพี่น้องพิมพ์ไม่ถาวรคือ
อืม อืม มาเติมเสียงเฉยๆ
มาเติมเสียงเป็นครั้งคราวหรือเปล่านะฮะบอกว่ามีการชั่วคราวเนี่ยซึ่งในส่วนของอาจารย์ปิยบุตรเองมีการเสนอว่าเสนอสามหลักการและเจ็ดข้อเสนอต่อการบริหารรัฐมนตรีนั้นในเมื่อไม่ยุบสภาไม่ลาออกนะครับบอกว่าหนึ่ง
อา
อาจารย์ปิยบุตรว่าหนึ่งขอรักษากติกาประชาธิปไตยก่อนสองครับต่อต้านรัฐประหารทุกรูปแบบนะฮะทั้งแบบดั้งเดิมที่ใช้กองทัพยึดอำนาจหรือแบบร่วมสมัยที่มีศาลหรือองค์กรอิสระเข้ามาจัดการผ่านกลไกของศาลรัฐของอภัยของทางรัฐธรรมนูญนะฮะสามคือการรักษาสันติภาพมันใช้มาตรการเจรจาไม่ตกอยู่ภายใต้การคิดแบบคลั่งชาติสุดโต่งนะครับส่วนเจ็ดข้อเสนอที่เสนอครับมีหนึ่งฮะยึดหลักการรัฐบาลพลเรือนจากการเลือกตั้งต้องอยู่เหนือกองทัพและการแก้ปัญหาชายแดนต้องให้รัฐบาลพลเรือนรับผิดชอบครับข้อสองคือรัฐมนตรีนะฮะนายกรัฐมนตรีขออภัยต้องแสดงภาวะผู้นำและสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนคนไทยว่าสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาได้ประเด็นข้อเสนอที่สามคือใช้กลไกตามระบบรัฐสภาในการตรวจสอบการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีนะครับเช่นการตั้งกระทู้ถามการตรวจสอบผ่านกรรมาธิการหรือการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะฮะแต่ว่าไม่ใช้กลไกอื่นนะสี่ คัดค้านใช้กระบวนการนิติสงครามที่มีเป้าประสงค์ให้นายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งหรือสร้างสุญญากาศทางการเมืองนะครับเช่นการตีความเรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เป็นต้นนะครับประเด็นที่ห้าคือคัดค้านการพยายามสร้างสุญญากาศทางการเมืองของคนบางกลุ่มบางพวกที่ต้องการให้นายกพ้นจากตำแหน่งหรือให้ครม.สิ้นสภาพและเปิดทางให้นี่ย้ำเลยนะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะ
กลับมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับหรือการเปิดทางพิสดารบิดผ่านรัฐธรรมนูญได้นายกแบบพิเศษมานะฮะหกคือคุ้มครองเสรีภาพในการชุมนุมเสรีภาพในการแสดงออกและเจ็ดครับฟื้นฟูความชอบธรรมทางการเมืองเพื่อผ่อนคลายสถานการณ์ทางการเมืองในประเทศคือนี่คือข้อเสนอว่าเมื่อไม่ออกแล้ว
ต้องทำยังไงต่อ
ก็ต้องทำอย่างนี้เจ็ดข้อนี่คือข้อเสนอของอาจารย์ปิยบุตรนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่อย่างไรก็ดีวันนี้มีความเคลื่อนไหวในส่วนของ
ฝั่งตรงข้ามทำเนียบ
คน อ่า นะฮะ
<laughs> ซึ่งเราเรียกว่าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นะคะของรัฐบาลซึ่งคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์นะคะมีเคยเป็นหนึ่งในฐานะผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะคุณผู้ชมหรือที่เรารู้จักกันในนามคุณแลมโบ้นะคะวันนี้ได้ยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้คัดค้านการแต่งตั้งคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะในการเป็นรัฐมนตรีโดยเน้นย้ำว่า เมื่อครั้งที่คุณเสกสกลตั้งพรรคเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นพรรคสำรองให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพี่ก้อง
อ่านี่อ้างทวงเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าทวงความเรื่องของตัวเองออกมาอ่าพูดเกริ่นออกมา
อืม ใช่แล้วก็ ระบุอีกนะคะว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยที่ไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งเนี่ยเนื่องจากคุณพีรพันธ์แอบอ้างชื่อพลเอกประยุทธ์อยู่บ่อยครั้ง
อ่า อ่า
ซึ่งตอนนี้พลเอกประยุทธ์เป็นองคมนตรีไปแล้วก็ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยวกับการเมืองค่ะพี่ก้อง
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงมีการบริหารงานในพรรคเนี่ยค่ะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสร้างความแตกแยก สร้างกลุ่มก้อนภายในพรรค ทำให้ไม่มีความสามัคคีกันค่ะ
ครับ
ตลอดจนบอกบอกถึงกรณีที่นายกอิงนะคะการปรับตำแหน่งและตั้งคณะรัฐมนตรีในครั้งนี้แม้ว่าจะเป็นอำนาจตามตำแหน่งหน้าที่แต่ควรดำเนินการตามหลักความรับผิดชอบร่วมกันพี่ก้องเพราะว่ายังไงพรรคร่วมเราต้องอยู่ด้วยกันนะคะ
ครับ คือตอนแรกออกมาทวงพรรคก่อนมาเกริ่นว่าตัวเองเป็นคนตั้งพรรคมาแล้วก็บอกว่าคุณพีรพันธ์เนี่ยอ้างชื่อ
ใช่ ใช่
ลุงตู่
ใช
แต่ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดจำความเคลื่อนไหวได้คุณแลมโบ้เนี่ยเคยออกมาทวงพรรคคนนึงนะบอกว่าเคยเคยไล่คุณพีรพันธ์ออกไปแล้วคนหนึ่งบอกว่าทำให้พรรคแตกแยกนะฮะ
่ ใช่ อืม
อ่ายังไงต่อครับ
ครั้งนี้มาเน้นย้ำค่ะแล้วก็ทวงกับนายกอิงไป
ครับ
โดยคุณเสกสกลอธิบายอีกค่ะว่าตอนนี้คุณพีรพันธ์มีคดีอยู่ในปปชค่ะพี่ก้อง
ครับ
ทั้งเรื่องการละเมิดจริยธรรมร้ายแรงกรณีที่ทุจริตแจกถุงยังชีพ
ครับ
รวมถึงปปชยังรับไต่สวนคดีซุกหุ้นและการที่เป็นกรรมการบริษัทรวมถึงภรรยาเนี่ยค่ะคู่สมรส ซึ่งยังมีชื่ออยู่ในระหว่างที่ดำรงตำแหน่งจึงมองว่าไม่เหมาะสมว่าเพราะว่ายังอยู่ในตำแหน่งก่อนที่นายกอิงจะมีการเสนอชื่อทูลเกล้า
ครับมีเรื่องของการถือหุ้นนั่นแหละ
ใช่แล้วก็เลยมองว่ากรณีนี้ค่ะจะเป็น ถือเป็นคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามในการเป็นรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบ วงเล็บ หก นะคะ ซึ่งตอนนี้กกต.รับเรื่องไปไต่สวนอยู่
อ่า
ดังนั้นกรณีนี้หากกกต.ไต่สวนเสร็จก็อาจนำไปสู่การยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนคุณพีรพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการเน้นย้ำว่าหากนายกอิงเนี่ยค่ะ หากข้อเท็จจริงปรากฏตามนี้นะคะ อาจไปซ้ำรอยกับคุณเศรษฐาทวีสินกรณีที่ตั้งคุณพิชิตชื่นบานเหมือนกัน
ครับ อ่าเพราะว่าเกี่ยวกับเคสเหมือนกันเพราะคุณเพราะว่าท่านคุณพีรพันธ์มีเรื่องของ
ใช่
คดีเรื่องหุ้นอยู่ติดตัวและสุดท้ายเนี่ยคุณแรมโบ้ยังมาทวงอะไรฮะ
อืม เรียกร้องให้คุณวิทยาแก้วพลาไดและคุณจุติไกรฤกษ์นะคะ ซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อ แล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะ ที่เคยออกมาประกาศเองว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่ออกเราจะออกเอง คุณเสกสกลก็เลยถามหาว่าควรต้องรับผิดชอบกับคำพูดของตัวเองด้วยการลาออกด้วยหรือเปล่า
อ่า
ไม่เช่นนั้นก็ต้องเอาปี๊บคลุมหัวค่ะพอพูดมาเอง
คือครับจำกันได้ในช่วงที่วันที่คลิปหลุดเนี่ยทางแล้วก็มีการประชุมกรรมการบริหารพรรครวมไทยสร้างชาติขึ้นมาเนี่ยก็มีสองคนนี่แหละซึ่งเข้าใจว่าเป็นปีกทางฝั่งคุณพีรพันธ์
ใช่ อืม ใช่
ก็ออกมาระบุเหมือนกับมีการยื่นเงื่อนไขให้ต้องเปลี่ยนตัวนายกไม่งั้นจะไม่ร่วมรัฐบาลแต่ไป่
อืม ใช
มาเนี่ยตอนนี้คือเหมือนร่วมแล้วไม่ไปแล้ว
พอร่วมแล้วก็เลยต้อง
อ่าทำให้สองคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็ อาจจะถูกมองว่าเออ คือยังอยู่อยู่ยังไงอยู่ได้ไหมคือก็เสียหน้าพอสมควรนะฮะแต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ยังมีต่อนะครับวันนี้ที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยจะมีอีกคนหนึ่งมายื่นร้องฮะไม่เป็นไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณสนธิยาสวัสดีนะครับก็ถ้าเราให้ตำแหน่งก็คือนักร้องเรียนทางการเมืองนะฮะวันนี้มีการยื่นหนังสือถึงนายกบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยบอกมาให้กำลังใจนะแต่ว่ายังไงก็ตามถึงแม้ให้กำลังใจก็จริงแต่เนื้อหาที่นายกพูดในคลิปหลุดออกมาเนี่ยการพาดพิงแม่ทัพภาคที่สองก็ดีหรือการพูดว่าอยากได้อะไรก็บอกต่อคุณฮุนเซนก็ดีเนี่ยเป็นสิทธิ์ที่ประชาชนเนี่ยจะยื่นตรวจสอบหรือจัดการชุมนุมได้นะครับซึ่งคนสนธิยาบอกว่าต้องการให้นายกรัฐมนตรีปรับคุณพีรพันธ์ออกนะฮะอ่าอยู่ดีมาโยงคุณพีรพันธ์อีกแล้วนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม <chuckles>
เนื่องจากมีหลายหมายเรียกจากคดีปปชครับรวมถึงคดีต่างๆด้วยฉะนั้นนายกรัฐมนตรียังคงแต่งตั้งคนที่มีความผิดตามรัฐธรรมนูญและฝ่าฝืนจริยธรรมขณะเดียวกันเนี่ยก็มีการยื่นบอกว่าตัวคุณสนธิยาเองมีการยื่นนะว่าจะมีการส่งหนังสือดังกล่าวมอบให้ยังประธานองคมนตรีด้วยน้องพิมพ์บอกตามช่องตามตามรัฐธรรมนูญมาตราสิบวรรคสองเพื่อยับยั้งการแต่งตั้งคุณพีรพันธ์ไม่รู้ไปทำไมต้องไปยับยั้งอยู่คนเดียวด้วยนะฮะ
อืม อืม <chuckles>
ซึ่งคุณสนธิยาก็ย้ำว่าวันที่ยี่สิบแปดไอ้ขออภัยฮะวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเนี่ยจะไปยื่นเรื่องต่อกกตนะครับเป็นการยุบพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคด้วยนะฮะ
อืม
ตามความผิดพรบพรรคการเมืองเนื่องจากบอกว่าเป็นการกระทำที่สร้างความแตกแยกและสร้างความเสียหายหลังเกิดคดีคลิปเสียงผู้นำไทยกับกัมพูชาหลุดออกมานะครับแล้วก็มีกระบวนการเรียกร้องให้เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเพื่อให้ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีโดยเฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติคือคุณสนธิยาเนี่ยมาจี้ปมที่รวมไทยสร้างชาติเป็นพิเศษเลยนะฮะ
ใช่ หลายหลายคนมารุมพรรคนี้หรือเปล่าคะพี่ก้อง
เออเพราะว่าอาจจะตั้งความหวังไว้หรือเปล่านะฮะว่าต้องถอนตัวแล้วตอนนี้ไม่ถอนตัวแล้วนะครับ
<laughs> อืม
อ่ะใครมารุมอีก
ในขณะที่ <laughs> มีอีกคนคุณผู้ชม คุณกิติทัศน์ชัยประสิทธิ์คนนี้เป็นนักวิชาการอิสระนะคะก็โพสต์ Facebook ระบุว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจบสิ้นแล้วค่ะเพราะว่าประชาชนโมโหแล้วก็ตอนนี้มองว่าไม่ใช่เรื่องถอนตัวหรือไม่ถอนตัวออกจากรัฐบาลนะคะแต่เป็นเรื่องของการใช้เหลี่ยมหลอกประชาชนคุณผู้ชมพร้อมกันนี้นะคะคุณกิติทัศน์ได้ไล่เลียงเหตุการณ์ตั้งแต่วันประชุมพรรคเลยพี่ก้อง
ครับ
ว่าตอนคุณพีรพันธ์ออกมาเนี่ยก็ไม่มีการแถลงข่าว
อืม ครับ
ไม่มีการพูดถึงมติพรรคมีแค่บอกว่าจะไปคุยกับนายก
ครับ
วันถัดมาก็มีรองหัวหน้ามาพูดว่าเพื่อรักษากระแสมวลชนของพรรคนะคะว่าจะกดดันให้คุณอุ๊งอิ๊งลาออกแต่ระหว่างการต่อรอง ซึ่งถ้าส้มหล่นก็อาจจะได้เป็นคุณพีรพันธ์อาจจะได้เป็นนายกเช่นเดียวกัน
อ่าก็คือมีชื่อว่าอาจจะเป็นนายกหรือเปล่านะฮะ
ใช่ แล้วก็ในช่วงระหว่างการต่อรองก็มีการปล่อยข่าวอีกว่าคุณแพทองธารอาจยอมรับเงื่อนไข ภายหลังการโหวตร่างพระราชบัญญัติงบประมาณปีหกเก้า
ให้มันผ่านไปก่อน
ใช่แล้วก็ไล่เลียงเหตุการณ์เลยค่ะว่าทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะเป็นไปเพื่อให้หัวหน้าพรรคสามารถรักษากระแสมวลชนให้ดูว่าเป็นคนดีมีหลักการ
อืม
กล้างัดกับนายกอิงแต่ขณะเดียวกันก็ใช้กระแสข่าวลือสร้างอำนาจต่อรองเหมือนกัน
ครับ
ใช
ก็เรีย่กง่ายๆก็คือว่าก็มองไปที่รวมไทยสร้างชาติว่าตอนนี้คือเล่นเกมสองหน้า
อืม ใช
เกมห่นึ่งคือสร้างกระแสนิยมให้ตัวเองอีกเกมหนึ่งก็คืออยากต่อรองเก้าอี้
อืม ใช่
ซึ่งก็ประเด็นพวกนี้เรายังไม่รู้แต่ว่าคือเหมือนทุกคนในสังคมเนี่ยไปตั้งหวังไว้ว่า
อืม
รวมไทยสร้างชาติจะต้องออกจากรัฐบาลเหมือนทางภูมิใจไทย
ใช่เพราะว่าใน Facebook รวมไทยสร้างชาติหนูแอบไปดูก็คอมเมนต์เยอะอยู่ว่าให้ไม่ร่วมรัฐบาล
ครับ อืม แต่ตอนนี้ก็ชัดเจนนะว่าจะร่วมแล้วก็โควต้าก็น่าจะมีเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องมาเกาะติดกันเพราะว่าครม.เนี่ยคาดว่ารายชื่อน่าจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับแต่ว่าคนที่มีชื่อเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัยเองก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะว่ายังส่วนตัวเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะไปนั่งตำแหน่งไหนอะไรยังไงก็อยู่ที่ท่านนายกนะฮะว่าว่าจะให้ไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าถ้าถามว่าจะไปดูเรื่องของอ่าพรรคเขาเรียกว่าพรรค
ใช่ อืม อืม
ขออภัยไปดูเรื่องของกระทรวงมหาดไทยไหมเนี่ยก็บอกว่าก็ก็เป็นไปได้เพราะเพิ่งได้รับการเซ็นอำนาจให้ดูแลกำกับดูแลแต่ว่า
อ่า อืม
จะไปนั่งหรือไม่นั้นยังตอบไม่ได้นะฮะแต่ว่า บอกว่าคือแล้วแต่โผเพราะว่าตอนนี้โผยังไม่นิ่งเลยบอกบางโผเนี่ยคุณภูมิธรรมบอกว่าให้ไปอยู่มหาดไทยบ้างอีกโผหนึ่งให้ไปอยู่กระทรวงพาณิชย์บ้างอีกโผหนึ่งก็ต้องรอนำสั่งนายกบ้างคือตอนนี้ยังไม่รู้อยู่โผไหนแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวได้กำกับดูแลกระทรวงมหาดไทยแล้วนะฮะอย่างไรก็ดีก็จะมีการไปมอบหมายเรื่องของภารกิจนโยบายที่กระทรวงมหาดไทยในช่วงบ่ายของของวัน
อืม
เอาขออภัยนะวันที่ยี่สิบสองก็คือวันนี้นี่แหละ
อืม
นะฮะก็จะไปดูกันนะฮะขออภัยยี่สิบสามสิยี่สิบสามนะฮะอ่า
ยี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสามค่ะ
ก็คือวันนี้มีคนถามว่าแล้วถ้าอยู่กระทรวงไหนเนี่ยก็คุณภูมิธรรมก็ยืนยันว่าตอนนี้รักทุกกระทรวง นะ
อยู่ตรงไหนก็ได้อ่า
อยู่ตรงไหนก็ได้เพราะว่ารักทุกกระทรวงไม่ปฏิเสธสักกระทรวงเดียวนะฮะคือยังไงก็อยู่ในครม.ชุดนี้แหละฮะนี่คือของคุณภูมิธรรมนะฮะ
อืม ตัดกลับมาฝ่ายสภาประธานรัฐสภาคุณวันมูฮัมหมัดนอมะทานะคะประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ถึงกรณีนี้เช่นเดียวกันนะคะการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วมคือรัฐรัฐสภาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติค่ะเรื่องการเปลี่ยนแปลงคณะรัฐมนตรีขอให้เป็นการเปลี่ยนแปลงภายในพรรคแล้วก็การส่วนการเปลี่ยนจำนวนสัดส่วนฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลก็ให้เป็นเรื่องของรัฐบาลค่ะสภาจะไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้นะคะ
อ่า
เมื่อถามถึงเสียงของรัฐบาลจะเป็นอย่างไรในการในเรื่องของที่ประชุมเนี่ยสภามีอิสระในการลงคะแนนคุณวันมูฮัมหมัดนอมะทาก็เลยคาดคะเนไม่ได้ค่ะแต่ก็หวังว่ารัฐบาลจะดำเนินการต่อไปได้นะคะเพราะประเทศเราก็มีปัญหาเยอะถ้าเราไม่สามัคคีกันไม่ฟันฝ่าอุปสรรค เหล่านี้ก็จะเป็นปัญหาต่อประชาชนค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังถึงเรื่องที่เสียงของรัฐบาลปิ่มน้ำนะคะแล้วก็อาจจะถึงส่งผลไปถึงการโหวตร่างพระราชบัญญัติงบประมาณในปีหกเก้ากันค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องตัดสินใจต้องเลือกวิธีทางเดินอะไรที่มันเป็นปัญหาความขัดแย้งก็ไม่ควรจะเสนอสภาในชุดนี้แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่รัฐบาลต้องทำปฏิเสธไม่ได้คือ ต้องพิจารณาในเรื่องงบประมาณให้แล้วเสร็จแล้วก็หวังว่างบประมาณคงจะผ่านสภาในวาระสองและสามนะครับซึ่งวาระสองกำลังพิจารณาอยู่วาระสามต้องผ่านและควรจะผ่านไม่ชักช้าด้วยเพราะว่า ยิ่งประเทศเรามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ต้องการก้อนเงิน ที่จะไปพัฒนาประเทศก้อนเงิน ที่มีจำนวนมากและไปได้เร็วคือก้อนเงินงบประมาณของรัฐบาลส่วนว่าภาคเอกชนจะลงทุนทำอะไรต่างๆนั้นทุกอย่างก็รอรัฐบาลเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะไม่เติม ความ อะไร ความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจของประชาชนก็คือเรื่องงบประมาณนี้ควรจะได้ช่วยกัน ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลว่าทำยังไงให้งบประมาณออกออกไปใช้ได้ส่วนปัญหาอื่นๆ ทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านสามารถจะควบคุม กำหนดเส้นทางได้เช่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอะไรการดำเนินการในการตรวจสอบอะไรต่างๆที่ผิดถูกยังไงก็ก็มีองค์กรตรวจสอบแต่สำหรับงบประมาณเนี่ย ถ้าเราล่าช้าไปเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเหมือนกับที่ผ่านมาที่เรามีปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้เพราะเราล่าช้าในการใช้งบประมาณของปีหกหก นะ เกือบจะ ถึงปีหกเจ็ดแล้วงบประมาณเพิ่งออกเพราะว่าตั้งรัฐบาลก็ช้าผ่านก็มางานก็ช้าเพราะฉะนั้นก็เลยช้ามันก็เลยจะต่อเนื่องทีนี้ของปีหกแปดมัน ใกล้จะหมดแล้วก็จะใช้ปีหกเก้าต่อไปถ้า ใครมาเป็นรัฐบาลก็ต้องใช้งบประมาณนะฮะส่วนว่าใครจะมาเป็นรัฐบาลต่อไปก็เป็นเรื่องของ พรรคการเมืองต่างๆที่จะ กำหนด ในการที่จะกำหนดจัดตั้งรัฐบาลครับ
ครับก็ดูเหมือนหมุดหมายของนักการเมืองตอนนี้เพื่อต้องการยื้อให้ผ่านงบประมาณให้ได้ก่อนปีหกเก้านะฮะ
ใช่